สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ เริ่มที่วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ เริ่มที่ Time Frame Daily นะคะ ราคาทองคำที่ Time Frame Daily วันนี้ยังดูคล้ายๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือราคายังอยู่ในโซนขาลงนะ เทรนด์ยังเป็นขาลงนะคะ แต่ว่าสัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ บอกว่าทั้งแรงซื้อและแรงขายที่ Time Frame Daily นั้นหมดทั้งคู่เลยนะคะแต่โอกาสที่จะปรับตัวขึ้นก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไปเช็คที่อันเล็กๆก่อนว่าราคาจะไปทางไหนก่อนนะคะ Time Frame เอช สี่ นะคะ ราคาทองคำหลังจากเมื่อวันศุกร์ราคามีการปรับตัวขึ้นสูงนะคะ แล้วก็ไปติดอยู่ที่แถวแถว หนึ่งห้าศูนย์แปดจุดสองห้า เนาะ ก็สร้าง Red Dot แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อเช้ามีการปรับตัวขึ้นมาติดตรง Resistance นี้แหละ หนึ่งห้าศูนย์แปดจุดสองห้า อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มสร้างเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะคะ แล้วเกิด Red Dot อยู่แล้วก็มันจะกดดันให้ราคาย่อตัวลงมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเป็นที่มุมมอง เอช สี่ เองนะ เทรนยังเป็นขาลงอยู่นะคะ แต่สัญญาณของอ่าเทรน ซี ซี ไอ บอกว่าทั้งแรงซื้อและแรงขายนั้นน้อยมากเลยนะที่ Time Frame เอช สี่ นะคะ แล้วก็ ดูแรงขายเนี่ยจะเริ่มเกาะตัวขึ้นมานะคะ แต่ว่ายังน้อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบ support ที่ หนึ่งสี่เจ็ดเก้าจุดสองสอง ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือมุมมองที่ Time Frame เอช สี่ นะคะ เพราะว่าข้างบนเขามี blue red dot ไง ข้างล่างยังไม่มี blue dot ก็อาจจะอยากลงมาสร้าง blue dot ก่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเป็นมุมมอง เอช สี่ เองนะ ราคามีโอกาส sideway นะคะ อยู่ในกรอบของ resistance ที่ หนึ่งห้าศูนย์แปดจุดสองห้า กับ support ที่ หนึ่งสี่เจ็ดเก้าจุดสองสอง นะคะ อันนี้คือมุมมองของ เอช สี่ แต่ว่าเดี๋ยวไปเช็คที่ เอช หนึ่ง ก่อนนะว่ามีโอกาสถึงจริงหรือเปล่า มาดูที่ Time Frame เอช หนึ่ง นะคะ ที่ Time Frame เอช หนึ่ง ตอนนี้ราคานะคะ หลังจากเมื่อเช้าติด resistance หนึ่งห้าศูนย์แปดจุดสองห้า นะคะ ตอนนี้สร้างแนว support กับ resistance ย่อยที่ราคา resistance ที่ หนึ่งสี่เก้าเจ็ดจุดเก้าสาม กับ support ที่ หนึ่งห้า เอ้ย หนึ่งสี่แปดห้าจุดหกแปด นะคะ ก็มีโอกาสลงมาทดสอบ support นี้ ซึ่งทำท่าจะทดสอบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหลุด support นี้มีโอกาสลงมาทดสอบได้ถึง หนึ่งสี่เจ็ดเก้าจุดสองสอง นะคะ ตามดูก่อนว่าผ่าน support นี้ไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคากำลังถูกกดดันหนักมาก เพราะว่าหลังจากปรับตัวขึ้นไปเมื่อเช้าข้างบนยังไม่มี red dot นะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะ มีความเสี่ยงที่จะตาม sell หรือหรือว่าพิจารณาเข้า buy เนี่ยก็กลัวว่าจะปรับตัวลงมาก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้คือใจเย็นๆก่อนนะคะ ราคามีโอกาส sideway อยู่ในกรอบนี้นะคะ resistance ย่อยที่ หนึ่งสี่ เก้าเจ็ดจุดเก้าสาม กับ support ที่ หนึ่งสี่ แปดห้าจุดหกแปด นะ เป็นช่วงที่แบบตัดสินใจยากเลยว่าจะ buy หรือ sell นะคะ เพราะฉะนั้นราคามีโอกาส sideway อยู่ในกรอบที่กว้างมากเลย หนึ่งพัน จุดเนี่ย <laughs> ไปเทรดใน time frame เล็กๆ อย่าง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ก็อาจจะทำกำไรได้เหมือนกัน แต่ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ แนวโน้มหลักก็คือมีโอกาสลงมาทดสอบ หนึ่งสี่เก้าเจ็ดจุดสองสอง ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ เอช หนึ่ง อ่ะ มันก็ถึงแรงขายจะก่อตัวเริ่มเริ่มขึ้นมาแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ มีโอกาสที่จะไม่หลุด support นี้มันจะเด้งกลับขึ้นไปเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเดิมนะคะ วันนี้มีโอกาสที่จะ sideway อยู่ในกรอบนี้นะคะ คือ support ที่ หนึ่งสี่เก้าเจ็ดจุดสองสอง กับ หนึ่งห้าศูนย์แปดจุดสองห้า นะคะ ดูจังหวะในการเข้า buy เข้า sell ดีๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่ เอช สี่ เองแรงซื้อกับแรงขายยังกลับมาไม่เต็มทั้งคู่นะคะ ราคามีโอกาส sideway ค่อนข้างสูง แล้วก็ติดตามดูอีกทีในช่วงของตลาดนิวยอร์กนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดฟิวเจอร์นะคะ กลับมาติดลบอีกแล้ว ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่ราคาทองคำเวลาปรับตัวขึ้นไปสักพักหนึ่งแล้วอาจจะถูกเทลงมาอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ โอกาสในการปรับตัวขึ้นสูงของเขาก็อยู่ในช่วงกรอบนี้เนาะ resistance ที่ หนึ่งห้าศูนย์แปดจุดสองห้า กับ หนึ่งห้าหนึ่งห้าจุดแปดสี่ นะคะ แล้วก็ support ก็บอกไปแล้วว่า หนึ่งสี่เก้าเจ็ดจุดสองสอง นะคะ ติดตามดูก่อน ดูสถานการณ์ของเขาก่อน เพราะตอนนี้ราคาถูกบีบค่อนข้างรุนแรง